สวัสดีครับ พบกับรีวิว Tricks and Tips by COTTO ที่จะช่วยให้คุณรู้ลึกเรื่องห้องน้ำมากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาดูวิธีการถอดล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ภายในหม้อน้ำแบบ 2 ปุ่มกด หรือ Dual Flush
สวัสดีครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้อยู่ในชุดของ Dual Flush วิธีการล้างทำความสะอาดของชุดที่เป็นชุดกระบอกสีฟ้าขาวแบบนี้ทำยังไงนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เห็นกระบอกสีฟ้าตรงนี้เนาะฝาปิดครอบสีฟ้านะครับ ให้เราทำการงัดฝาครอบตัวนี้ออกมา หลังจากที่เรางัดฝาครอบตรงนี้ออกมาแล้ว เขาจะมีสลักล็อกอยู่ 1 ตัว สลักล็อกตัวนี้เราสามารถดึงออกมาได้ โดยการใช้ คีมปากจิ้งจกตัวนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลย นะเราก็จะเก็บสลักล็อกตัวนี้เข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ อย่าให้สลักล็อกตัวนี้หาย แล้วก็ดึงกระบอกชุดลูกลอยออกมา หลังจากนั้นนำไขควง มาขัดเข้าไปที่ตรงกลางนะครับ แล้วบิดทวนเข็มนาฬิกา พอบิดทวนเข็มนาฬิกา เราก็จะได้แยกออกมาเป็น2ชิ้นในลักษณะแบบนี้ พอแยกออกมาเป็น2ชิ้นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบคือ ชุดยางไดอะแฟรมชุดนี้ มีเศษสิ่งสกปรกไหม ถ้ามีเศษสิ่งสกปรกก็ล้างทำความสะอาด แต่ถ้าชุดยางไดอะแฟรมตัวนี้เสื่อมสภาพมียางดำติดมือเรากลับมานะนั่นหมายความว่าตัวชุดน้ำเข้าชุดนี้ เสื่อมสภาพแล้วให้เราทำการเปลี่ยนชุดน้ำเข้าตัวนี้ใหม่ เรามาตรวจสอบตัวนี้ต่อครับ มีเศษสิ่งสกปรกหรือเปล่า เช่น เศษกาว เศษทราย เศษท่อ PVC ถ้าพบสิ่งสกปรกนั้นให้เราเปิดน้ำที่ stop valve ไล่เศษสิ่งสกปรกออกให้หมด แล้วก็ทำการใส่ชุดไดอะแฟรมตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม วิธีการใส่ก็ไม่ยากเหมือนกับตอนที่เราถอดออกมาได้เลย ขัดตัวนี้ล็อกเข้าไปเหมือนเดิม เวลาที่เราจะปิด ใส่ตัวชุด ตัว ลูกลอยตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เราควรที่จะดู รูตรงนี้ครับนะครับ ตรงนี้จะมีรูเล็กๆอยู่นะครับ ควรให้ตัวลูกยางปิดน้ำที่อยู่บริเวณชุดนี้ไปปิดที่รูลมตรงนั้นเข้าไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำรั่วนั่นเองพอเราก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไปปิด นะครับ แล้วก็ใส่สลักล็อก กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาครอบ แค่นี้เองเป็นการล้างทำความสะอาดชุดน้ำเข้าแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเราสามารถทำเองที่บ้านของเราได้ครับ เรามาพบอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นชุดน้ำออกของชุด Duo Flush นะครับ ชุด Duo Flush ชุดนี้ที่เป็นชุดน้ำออกของเขาตัวนี้จะถอดล้างทำความสะอาดยังไงได้บ้าง หลักการง่ายๆเลย แค่บิด แล้วดึงขึ้นมาพอดึงขึ้นมาเราจะพบตัวแผ่นซิลิโคนอยู่1แผ่นให้เราดึงแผ่นซิลิโคนตัวนี้ออกมาล้างทำความสะอาดได้เลยดึงออกมาง่ายๆแค่นี้เองไม่มีอะไรมากเราก็ล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่ติดที่แผ่นซิลิโคนตัวนี้ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราตรวจสอบบ่าของชุดน้ำออกชุดนี้ดูครับว่าพบสิ่งสกปรกไหมถ้าพบสิ่งสกปรกเราก็ใช้ฟองน้ำเช็ดล้างทำความสะอาดให้เอี่ยมแต่ถ้าพบรอยบิ่นที่บริเวณบ่าของชุดน้ำออกชุดนี้เราอาจจะต้องซื้อชุดน้ำออกชุดนี้ใหม่ทั้งชุดหลังจากนั้นเรานำแผ่นซิลิโคนตัวนี้ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมวิธีการใส่กลับก็ไม่ยากครับเราก็แค่ใส่ให้ได้ตามล็อกของเขาแต่ถ้ารุ่นไหนที่เราแกะออกมาแล้วบริเวณแผ่นซิลิโคนตัวนี้มีคีบอยู่ให้ลองดูก่อนนะครับว่าเราใส่ถูกทางของเขาหรือเปล่านี่คือวิธีการใส่แผ่นซิลิโคนง่ายๆแค่นี้เองส่วนวิธีการใส่เข้าไปที่ตัวชุดน้ำออกของเขาตัวนี้เราก็ใส่เข้ามาตรงๆให้ตรงกับเขี้ยวล็อกแล้วก็บิดตามเข็มนาฬิกาทริคง่ายๆอีกหนึ่งอย่างนะครับเวลาที่เราใส่ให้สังเกตตรงนี้ดูครับตอนที่เราถอดออกมาลองดูครับว่าปุ่มสีขาวปุ่มนี้มันตรงกับปุ่มใหญ่ที่บริเวณฝาหม้อน้ำหรือเปล่าปุ่มสีฟ้าตรงกับปุ่มเล็กที่บริเวณฝาหม้อน้ำหรือเปล่านั่นหมายความว่า2ปุ่มนี้จะต้องให้สอดคล้องกับปุ่มกดที่ฝาหม้อน้ำด้วยเช่นกันถ้าไม่อย่างนั้นการจ่ายน้ำผิดทันทีเลยนี่ก็คือวิธีการถอดล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ภายในหม้อน้ำแบบง่ายๆทั้ง3ชุดนี้เราสามารถทำเองที่บ้านของเราได้โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างช่างให้มาดูแลรักษาให้เราสำหรับวันนี้ผมขอจบในเรื่องของวิธีการล้างทำความสะอาดเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แต่ถ้าคุณยังติดปัญหา ติดต่อ Fixing Service เพื่อขอคำแนะนำได้ครับ